ขยี้อนิเมะขอเสนอ สัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคทวีปมัชฉิม ตอนที่ สองร้อยยี่สิบแปด ได้ยินประโยคนี้ของจื้อเหยียน เซียวเหยียนและคนอื่นๆ ต่างชะงักงัน สายตามองตามนางไป กลับเห็นเพียงดงป่าทอดยาวสุดตา ปราศจาก ความผิดปกติอื่นใด เซียวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็เผยใบหน้าจริงจังขึ้นมา จื้อเหยียนไม่มีทางเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาโดยไร้สาเหตุ นางเป็นถึงมังกรสุญญตภพ ต่อให้เป็นเหยาเฉิน ยังไม่สามารถเข้าใจนางได้ทั้งหมด สิ่งที่กำลังเรียกหานางอยู่นั้น น่าจะมีเพียงแค่นางคนเดียวที่สามารถรู้สึกได้ ทำอย่างไรดี เสียงสัตว์อสูรหนาขึ้นทุกทีแล้ว เซียวเอียเซียนเตือนขึ้นมา เซียวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็มองจื้อเหยียน หลังจากนั้นเขาก็พูดว่า ไปดูกันเถิด ในเมื่อเข้าสู่ภูเขาวิเศษ ย่อมต้องชมดูของวิเศษให้เห็นกับตา คนอื่นๆ ไม่มีพานุภาพมังกร ใครจะเดินถึงด้านในกลับไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเรายังพอมีเวลาอยู่บ้าง พอเห็นว่าเสี่ยวเหยียนนั้นตกลง จือเหยียนก็พลอยดีใจไปด้วย หลังจากนั้นนางก็เป็นคนที่นำหน้าเข้าสู่ป่าลึก พวกเสี่ยวเหยียนก็ตามนางไปติดๆ กลิ่นอายของสัตว์อสูรที่อยู่ด้านหลังบึงนั้น นับว่าร้ายกาจเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่ว่ามีกลิ่นอายบางตัวที่ทำให้พวกเสี่ยวเหยียนนั้นต้องมีใบหน้าที่จริงจัง แต่ยังดีเพราะมีจือเหยียนพานุภาพแห่งมังกร จึงทำให้เราบรรดาสัตว์อสูรเหล่านั้น เพียงสนใจเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ล่าถอยไป ในความทรงจำของพวกมันนั้น มังกรสุญญตภพล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว และสามารถกำราบสัตว์อสูรแทบจะทั้งหมดได้ พวกสัตว์อสูรดึกดำบรรพ์ที่อยู่แต่ในพิภพแห่งนี้ คงไม่รู้หรอกว่ามังกรสุญญตภพที่มาในครั้งนี้ เป็นเพียงมังกรสุญญตภพรุ่นเยาว์เท่านั้น แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ในป่าที่เต็มไปด้วยมายันอันตรายแบบนี้ พวกเสี่ยวเหยียนก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวก โดยไม่พบอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น หลังจากเร่งเดินทางมาได้สักพัก ในที่สุด พวกเขาก็เริ่มลดความเร็วลง ตรงนี้ไม่เห็นมีกลิ่นอายอะไรแปลกๆเลย เซียวเอี้ยเซียนเอ่ยขึ้นมา หลังจากนางมองซ้ายมองขวากลับไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆทั้งสิ้น หลังจากเซียวเหยียนลองจับสัมผัสดู กลับพบว่าบริเวณแถวนี้กลับไม่ปรากฏกลิ่นอายอันตรายใดๆขึ้น เกิดอะไรขึ้นกัน เซียนพยุทธเทียนหัวตื่นระวังอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากอยู่ที่นี่ไม่สามารถประมาทได้แม้แต่น้อย ไม่ต้องห่วงที่นี่คือใจกลางของป่าดึกดำบรรพ์ผืนนี้ จื้อเหยียนบอกเบาๆสายตาของนางยังคงมองไปข้างหน้าตรงนั้นเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวไม่มีอะไรที่น่าผิดปกติเลยภาพที่เห็นนี้ก็ทำให้เซียวเหยียนนั้นเกิดความสงสัยเหมือนกันสิ่งที่เรียกจือเหยียนนั้นคืออะไรกัน จือเหยียนเองกระโดดลงมาจากกิ่งไม้หลังจากนั้นก็ใช้มือของนางแตะไปที่ห้วงอากาศดังกล่าวขณะที่มือของนางแตะถูกตรงนั้นกลับเกิดประกายสีทองอร่ามตาขึ้นมาพวกเสี่ยวเหยียนเองตอนนี้ตกตะลึง โคมสีแดงนี้มีรูปร่างคล้ายกับชาม และอยู่ด้านล่างประมาณร้อยฟุต เนื่องจากว่าถ้าไม่เข้าใกล้จะไม่สามารถเห็นได้เด็ดขาด นี่คืออะไรกันเสี่ยวเหยียนเองก็พุ่งทะยานมาข้างกายจือเหยียน พร้อมกับมองโคมที่อยู่ตรงหน้านั้น โคมสีทองให้ความรู้สึกแปลกๆแก่พวกเสี่ยวเหยียนและความรู้สึกนี้คือความรู้สึกอันตรายชนิดหนึ่งพวกเขารู้สึกได้ว่าเจ้าสิ่งนี้ต่อให้พวกเขาประสานกำลังกันก็ไม่สามารถทำลายได้นี่ก็คือโคมจิตอสูรมีเพียงสัตว์อสูรที่พลังฝีมือแกร่งกล้าสุดขีดจึงสามารถผนึกโคมจิตอสูรชนิดนี้ออกมาได้ในขณะที่เขาใกล้ตาย จือเหยียนพูดออกมาบนใบหน้าของนางมีความเศร้าอยู่ด้วยเสี่ยวเหยียนคิดในใจว่าในเมื่อเจ้าสิ่งนี้เรียกหาจือเหยียนแปลว่าน่าจะเป็นมังกรสุญญตภพไม่ถูกต้อง จือเหยียนลองวิเคราะห์ดูแล้วก็พูดว่าโคมจิตอสูรนี้ไม่เพียงมีกลิ่นอายของมังกรสุญญตภพดูเหมือนยังมีกลิ่นอายของเผ่าหงสาสูรฟ้าเจือปนด้วยแต่กลิ่นอายชนิดนี้กลับบริสุทธิ์เข้มข้นกว่าเผ่าหงสาสูรฟ้าที่เห็นอยู่ทุกวันนี้พอได้ยินแบบนั้นพวกเสี่ยวเหยียนก็คิดในใจว่าหรือที่จบชีวิตในนั้นจะมีเผ่าหงสาสูรฟ้าอยู่ด้วย ลองเปิดดูก็จะรู้สงจ้านพูดจือเหยียนเองก็เห็นด้วยในเมื่อมาถึงแล้วลองเปิดดูหน่อยจะเป็นไรไปหลังจากนั้นจือเหยียนก็ทำการกัดปลายนิ้วตัวเองเลือดหยดหนึ่งแต่กระทบโคมอสูรนั้นโคมจิตอสูรชนิดนี้มีเพียงสายโลหิตเดียวกันถึงจะเปิดออกได้หลังจากนั้นก็ปรากฏแรงสั่นสะเทือนพร้อมกับรอยแยกขึ้นมาไปเถิดพอเห็นรอยแยกนั้นจือเหยียนก็ให้ทุกคนตามไป เมื่อคนสุดท้ายเข้าไปโคมจิตอสูรแสงที่กระพริบนั้นก็หายไป และพริบตาที่เข้าสู่โคมจิตอสูรพวกเสี่ยวเหยียนค้นพบว่าป่าเขียวชอุ่มกลายเป็นทุ่งราบเปี่ยวล้าง ทุ่งราบนี้ไม่เล็กในนั้นเต็มไปด้วยดินทรายสีแดงราวกับย้อมด้วยเลือดในสีแดงนั้นมีสีขาวปะปนถ้ามองไปไกลๆนั้นจะพบว่ามีทุ่งราบที่มีแท่นบูชาเก่าๆสูงนับพันแท่นหนึ่ง รังสีคุกคามที่แผ่ออกมานั้นทำให้ปราณยุทธในการพวกเซียวเหยียนเองเกิดอาการติดขัดเป็นพานุภาพที่น่ากลัวมากพวกเซียวเหยียนถึงกับสบตากันและมองเห็นความหวาดกลัวของฝ่ายตรงข้ามลำพังแค่รังสีคุกคามก็ทำให้พวกเขาเกิดอาการแบบนี้เจ้าของรังสีนี้จะต้องน่ากลัวมากแน่ตั้งแต่เข้ามาที่นี่จื้อเหยียนเองก็มองไปที่แท่นบูชานั้นหลังจากนั้นนางใช้ความคิดก่อนที่จะพุ่งทะยานไปถ้ามองแบบนี้เหมือนกับว่านางเองไม่ได้รับผลกระทบจากรังสีคุกคามที่ปล่อยออกมา พอเห็นการกระทำของจื้อเหยียนพวกเซียวเหยียนก็รีบตามติดไปพอได้สัมผัสกับแท่นบูชาใหญ่นี้แบบใกล้ชิดกลิ่นอายนั้นก็ยิ่งปะทะเข้าใส่ใบหน้าอย่างแรงพวกเซียวเหยียนตอนนี้ต้องรีบตั้งสติ จุดที่เซียวเหยียนอยู่คือใจกลางแท่นบูชาถ้ามองจากจุดนี้จะเห็นบันไดยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาจื้อเหยียนเองก็มองไปที่บันไดเหล่านั้นและความรู้สึกที่เรียกหาก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจื้อเหยียนตัดสินใจเด็ดขาดพุ่งทะยานขึ้นสู่บันไดนั้นไปเพียงใช้เวลาไม่นานนางก็มาถึงปลายสุดของบันไดแล้ว พวกเสี่ยวเหยียนพอเห็นแบบนั้นก็รีบตามไปหลังจากมาถึงยอดสุดก็เห็นจื้อเหยียนกำลังตกตะลึงเมื่อมองตามสายตาของนางไปตรงกึ่งกลางแท่นบูชามีแท่นหินสีม่วงตั้งอยู่และเหนือแท่นหินนั้น เวลานี้มีต้นอ่อนเล็กๆต้นหนึ่งงอกออกมาต้นอ่อนมีความหนาประมาณหัวแม่มือ กับคดเคี้ยวเหมือนมังกร และตรงยอดสุดต้นอ่อนมีผลไม้ห้อยอยู่ผลหนึ่งผลไม้นี้มีขนาดใหญ่ประมาณหัวแม่มือ เป็นสีม่วงและสีทองถ้ามองรูปทรงแบบชัดเจนจะเหมือนกับมังกรสุญญตภพย่อส่วนส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสีม่วงนั้นกลับมีลักษณะเหมือนกับหงส์กำลังสยายปีกไม่ผิดแน่ๆนั่นเป็นหงส์อสูรฟ้าแม้รูปร่างจะต่างจากภาพที่เซียวเหยียนเคยเห็นแต่รูปทรงโดยรวมนั้นเซียวเหยียนคิดว่าเจ้าสิ่งนี้น่าจะเป็นหงส์อสูรฟ้าคู่ปรับของมังกรสุญญตภพแน่นอน ผลไม้ขนาดย่อมของมังกรสุญญตภพกับหงส์อสูรฟ้างั้นหรือพอเห็นผลไม้ที่แปลกประหลาดแบบนี้เซียวเหยียนเองถึงกับมองหน้าคนอื่นขนาดเขามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับสมุนไพรหลายประเภทแต่ในความทรงจำของเขานั้นเขาไม่เคยเห็นเจ้าสิ่งนี้ว่ามันคืออะไรกันแน่และเป็นของวิเศษระดับใดกันรังสีคุกคามนั้นคล้ายจะแผ่ออกมาจากในผลไม้เซียวเอี้ยเซียนพูดพอได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนเองก็ตกใจตอนนี้พบว่ารังสีคุกคามที่ตลบอบอวนก่อนหน้านี้ออกมาจากเจ้าขนหงมังกรที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา นี่เป็นผลต้นกำเนิดหงส์มังกรเพียงมีอยู่ในบันทึกโบราณของเผ่ามังกรสุญญตภพ และนั่นก็ไม่ใช่หงส์อสูรแต่เป็นบรรพบุรุษของพวกเขาหงส์ฟ้าบรรพกาลผลไม้ชนิดนี้ต้องดูดซับพลังชีวิตของมังกรสุญญตภพและหงส์ฟ้าบรรพกาลถึงจะมีโอกาสเกิดดอกออกผลต้นกำเนิดหงส์มังกรชนิดนี้แม้แต่ในบันทึกโบราณของเผ่ามังกรสุญญตภพยังเคยพบเห็นแค่ห้าครั้งและนี่คือครั้งที่หกจือเหยียนเองเมื่อมองผลต้นกำเนิดหงส์มังกรที่เพียงมีอยู่ในตำนานเท่านั้นแต่วันนี้นางกลับได้พบต่อหน้าต่อตาของนางหลังจากนั้นจือเหยียนก็หันควับหลังจากยืนอยู่บนแท่นบูชานั้นแล้วมองลงไปข้างล่างพวกเขารู้แล้วว่าสีขาวที่อยู่บนดินสีแดงนั้นกลับเป็นโครงกระดูกของมังกรยักษ์และหงส์ฟ้าบรรพกาลแน่นอนว่าพวกเขาทั้งสองน่าจะเคยต่อสู้กันที่นี่ถึงกับเคยมีมังกรสุญญตภพและหงส์ฟ้าบรรพกาลแตกดับในเวลาเดียวกัน ในสมัยก่อนสองเผ่าพันธุ์นี้มักจะต่อสู้กันเป็นประจำโดยเผ่ามังกรสุญญตภพนั้นก็จะกินเผ่าหงสาบรรพกาลเป็นอาหารส่วนเผ่าหงสาบรรพกาลเองก็พยายามจะเอาคืนเช่นเดียวกัน ดังนั้นทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้จึงต่อสู้กันมาตั้งแต่อดีตแต่สายเลือดที่ตกทอดกันมายังปัจจุบันนั้นเผ่ามังกรสุญญตภพถือว่ารักษาสายเลือดได้ดีกว่าเผ่าหงฟ้าบรรพกาลโอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้เนี่ยประมาณนี้แล้วกันที่จริงแล้วทั้งสองเผ่านี้เกิดการแต่งงานด้วยกันลูกที่เกิดโดยสายเลือดของมังกรและหงส์นั้นน่าจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเหมือนกับเจ้าผลนับหงส์มังกรที่เห็นอยู่ตอนนี้แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะทั้งสองเนี่ยเหมือนน้ำกับไฟไม่สามารถเข้ากันได้โอเคครับไปแล้วจ้า